เวลาใหม่ของเจาะลึกทั่วไทยนี่อิ่มจริงๆนะ มันเยอะ
เจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงครึ่งนะคะ เวลาใหม่นะคะ
อ่ะ มากันตรงนี้ครับ
อืม
รู้ทันอเมริกากันสักนิดหนึ่ง
ใช่แล้วสำคัญนะ
ก็อย่างที่รู้นะรัฐบาลสหรัฐนวดประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
อืม เป็นระยะระยะ
ทั้งเรื่องประชาธิปไตยเรื่องสิทธิมนุษยชน
อ่าใช่
ล่าสุด ก็เริ่ม งัดเอามาตรการปิดล้อมทางเศรษฐกิจอย่างอ่อนๆอย่างอ่อนๆอย่างอ่อนๆมาเอ่อมากดดันประเทศไทย
อืม อันนี้อย่างอ่อนนะ อืม
ว่ากันไปเออ
อืม
เออในขณะที่นวดประเทศไทยไปเรื่อย เอ่อเริ่มจะปิดล้อมทางเศรษฐกิจอย่างอ่อนๆนะครับ เริ่มมีมาตรการนู่นนี่นั่น
อืม
อีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
ทำให้ผมเข้าใจเลยมหาอำนาจก็หิวเป็น เวลามันหิวมันก็ไม่ได้ต่างไปจากประเทศแย่ๆประเทศเราหรอก
อ๋อ
เวลามันหิวมันก็ทำได้ทุกเรื่องแม้กระทั่งกลืนน้ำลายตัวเอง
อืม
ล่าสุดมีข่าวว่า
ค่ะ
ล่าสุดมีข่าวว่าสภาคองเกรส ของสหรัฐ สำนักงานความมั่นคงของสหรัฐพูดกันง่ายๆทั้งรัฐบาลและรัฐสภาสหรัฐนะครับ อนุมัติให้มีการขายอาวุธให้กับทหารไทย
ประเทศไทย
นั่นก็คือ นั่นก็คือขีปนาวุธ
จรวดนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบ Evolved Sea Sparrow Missile
เอากันง่ายๆนะฮะอนุมัติขายจรวดมิสไซล์
อืม
รุ่นรุ่นรุ่น
รุ่นนะคะ Evolved Sea Sparrow Missile ค่ะ
ที่เขาย่อๆนะฮะ อี เอส เอส เอ็ม ให้กับประเทศไทย
ใช่แล้วเนี่ยแหละ อี เอส เอส
เอ่อล็อตแรกนะครับยี่เอ่อเก้าร้อยห้าสิบห้าล้านบาท
ค่ะ
เออมหาอำนาจก็อิ่มเป็นเหมือนกันก็กลืนน้ำลายตัวเองเหมือนกัน
อืม อืม
เวลาหิวอยากขายของอยากขายอาวุธก็ลืมเหมือนกัน <laughs> ว่าประเทศไทยมีปัญหาประชาธิปไตยปัญหาสิทธิมนุษยชน
อืม มองข้ามไปไง ขายของไง
<laughs> ไม่แค่นั้น
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียดาย คุณผู้ชมทาง Spring News ก็คงได้เห็นภาพของเอ่อจรวด ไอ้ไอ้
Evolved Sea Sparrow Missile เนี่ยแหละ
อีโว อี เอส เอส เอ็มมันนะครับที่เขา
อีเอสเอสเอ็มเนี่ยแหละค่ะจะเห็นภาพ
ขายให้ประเทศไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ฟังคงไม่ได้เห็นหน้าตาของไอ้จรวดนำนำวิถี
นำวิถี อืม
เก้าร้อยห้าสิบห้าล้านบาทไทยเนี่ย
อืม
ล็อตแรกเนี่ยจะประกอบด้วยอะไรนะ
นี่รัฐแรก
จะประกอบด้วยจะประกอบด้วยอะไรนะสิบหกลูกสี่ลูกช่างมันเถอะครับนี่แค่ล็อตแรกยังจะมีล็อตสอง
อืม อืม ค่ะ
ล็อตแรกนี่ก็กลมๆคือพันล้านก็ไปแล้วล่ะ
อืม
ล็อตสองจะอีกเท่าไหร่เอาว่ากันไป
ค่ะ เออ
ที่จริงในระยะหลายปีมานี้นั้นนะฮะกองทัพไทยเนี่ยซื้อของเยอะนะ
อืม
มีทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าว
ค่ะ
นะ น่าตกใจเหมือนกันนะ
ก็น่าตกใจ
และขณะเดียวกัน กลินเดวีทูตสหรัฐประจำประเทศไทยคนใหม่
อืม คนใหม่คนล่าสุดเนี่ยแหละค่ะ เข้ามาประจำการแล้ว
ให้สัมภาษณ์บางกอกโพสต์
ค่ะ
ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมา
ให้สัมภาษณ์บางกอกโพสต์สัปดาห์ที่แล้ว
อืม ใช่ค่ะ
มีสักสองสามประเด็นที่น่าสนใจ
อืม ต้องขีดเส้นใต้เลย
ขีดเส้นใต้เลยนะฮะ
อ่า ขีดเส้นใต้กันเลย
รู้ทันอเมริกานะฮะ ขณะที่นวดประเทศไทยไปเรื่อย
เออ เป็นระยะระยะประเด็นโน้นประเด็นนี้
ล่าสุดจะเอาข้อหาค้ามนุษย์มายัดเยียดให้ไทยแล้วก็จะหาเรื่องกีดกันสินค้าไทยพูดกันตรงๆ
อืม อืม ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ แต่ก็ขายของให้เรา
แต่ก็ขายอาวุธให้รายให้เราใช่ไหม
อืม อืม
ล่าสุดกลินเดวีทูตสหรัฐประจำประเทศไทยคนใหม่ไปให้สัมภาษณ์พิเศษบางกอกโพสต์สองสามประเด็นด้วยกัน
ค่ะ ใช่แล้ว
ประเด็นที่หนึ่ง
อืม
ประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่งสหรัฐยังยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่งและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะเข้ามาซ้อมรบร่วมกับทหารไทยคอบาโก
อืม อืม ค่ะ
ปีหน้าจะยิ่งเต็มรูปแบบมากกว่าปีนี้
ใช่ค่ะ ยังมีความร่วมมือกันอยู่นะ ทางการทหาร
แม้ว่าประเทศไทยยังมีปัญหาการเคลื่อนรถแมพประชาธิปไตยก็ตาม
ใช่แล้ว
ประเด็นที่สอง
อืม อันนี้เขาบอกชัดเจนนะ
<laughs>
อ่ะ ประเด็นที่สอง
เกลนเดวีเขาบอกว่าจะยินดีมากเลยถ้ารัฐบาลไทยตกลงที่จะเข้าร่วมข้อตกลงความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่เรียกย่อๆว่า
หุ้นส่วนยุทธศาสตร์เอเชียแปซิฟิกหรือ ที พี พี เนี่ยแหละ
หรือ ที พี พี
นี่แหละ welcome มาก ให้เราแค่ยกหูโทรไปบอกเขาเลยว่าเราพร้อมจะเข้าร่วม เขารออยู่
แค่แค่แค่ไม่ต้องส่งตัวแทนไปคุยแค่ยกหูบอกยินดีเข้าร่วมข้อตกลง
ใช่
ที พีพี
ใช่แค่ยกหูโทรศัพท์เคาะประตูไปบอกเนี่ยว่าพร้อมเข้าร่วมแล้วนะ welcome มาก
เขาบอกว่าเขายินดี แม้ว่าประเทศไทยยังมีปัญหาลดแมปกลับสู่ประชาธิปไตย
ยังจะไม่ชัดเจนหรืออะไร แต่เขา welcome มากเรื่องนี้
ก็ตาม
ที พี พี
แม่ถ้าถ้าให้สัมภาษณ์พิเศษเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ผมจะถามคำถามหนึ่ง
ว่า
เอ๊ะไอตอนเข้ามารับตำแหน่งวันแรกๆแล้วเกลนเกลนเดวี่ไปแนะนำตัวเองกับรองนายกวิษณุเครืองามจำได้ไหม
อืม
สักอาทิตย์หนึ่งไปแล้วล่ะ
ค่ะ
จำได้ไหมหนังสือพิมพ์เอามาพาดหัวข่าวอ่ะทูตสหรัฐคนใหม่ถามรองนายกวิษณุ
อืม ค่ะ
ว่าไอ้รถแมพหกสี่หกสี่จำได้ไหมหรือสี่หกสี่หกหรือหกสี่หกสี่
อืม จำได้ ค่ะ อืม
มันมาจากไหนจ๊ะ
อืม
แน่แน่
อืมยี่สิบเดือน
แน่แน่ๆกดดันประเทศไทยแน่แน่ๆกดดันประเทศไทยหกสี่หกสี่อืมกลับสู่ประชาธิปไตยกลับสู่การเลือกตั้งมันมาจากไหนจ๊ะ
อืม
เอาแค่แค่แค่ชั่วข้ามสองสามคืนหน่อยแน่พอทหารไทยจะซื้อจะซื้อจรวดมิสไซล์ขายเลย
อืม
ขายเลยอ่าถ้ากองทัพไทยถามกลับไปว่ายังจะซ้อมรบร่วมกันภายใต้โครงการคอบาโกหรือไม่คำตอบคือยินดียิ่ง
ค่ะ ในขนาดเท่าเดิม อืม
และมีหนำซ้ำเกลนเดวี่บอกเลยแค่คุณยกหูบอกเราว่าคุณพร้อมที่จะเข้าร่วมข้อตกลง ที พี พี กับเรา
อืม
เราก็จะยินดียิ่ง
ค่ะ
และภูมิใจยิ่ง
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเรื่องทีพีพี
แม้คุณยังมีปัญหาเรื่องลืมเรื่องถามหกสี่หกสี่มาจากไหนไปเลย
อืม
สุดยอดนะ
อืม
<laughs> คำอธิบายก็คือไอ้ข้อตกลงความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ที พี พี เนี่ยนะมันเป็นข้อตกลงความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่ต้องการที่จะ มัดมือมัดเท้า
อืม ค่ะ
ประเทศหลักๆในเอเชีย
ค่ะ
ประเทศหลักๆในเอเชียถูกไหมประเทศหลักๆในเอเชีย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพื่อที่จะโดดเดี่ยวประเทศจีน
อืม
ชัดเจนไหม
ค่ะ
โดดเดี่ยวรัสเซียนึกออกไหมฮะโดดเดี่ยวจีนโดดเดี่ยวรัสเซีย
อืม ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องของการรู้ทัน
อืม เดี๋ยวขอแก้ไขข้อมูลนิดนึง เผอิญจากทางพอโพสต์ส่งข้อมูลเข้ามา
ครับ
เขาบอกว่าเรื่องซ้อมรบเนี่ยนะเขาบอกยังซ้อมอยู่เหมือนเดิม
โอเค ฮะฮะ
แต่ลดระดับเหมือนกับปีนี้คือปี สองพันสิบห้า ไม่ได้เต็มรูปแบบเป็น light year ไม่ใช่
โอเค
heavy year นะคะ
โอเค
เนื่องจากว่ากฎหมายสหรัฐมีการห้ามร่วมมือทางทหารกับรัฐบาลปฏิวัติ
โอเค เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า
แต่ยังร่วมมือ
กฎหมายสหรัฐห้ามร่วมมือทางทหารกับประเทศที่มีการรัฐประหาร
ใช่ค่ะ
สำหรับประเทศไทยเป็นข้อยกเว้น
ค่ะ
ย้ำฟังให้ดีนะ
ร่วมมือแต่ลดระดับค่ะ
เป็นข้อยกเว้นก็ยังร่วมมือซ้อมรบร่วมมือทางทหารแต่ว่า
ใช่ค่ะ ถือว่ายังร่วมอยู่นะคะ ใช่ค่ะ
ยังคงการลดระดับเหมือนเดิม
เท่ากับ สองพันสิบห้า สำหรับปี สองพันสิบหก ที่จะมีการซ้อมนะคะ ก็ยังร่วมมืออ่ะ
ประทานโทษ จะไปโทษแมวสาวเลยโทษหมาแก่แก่แล้วมันก็เริ่มสติสตังไม่ค่อยสมประกอบหยิบฉวยผิดประเด็น
ขอบคุณข้อมูลที่ส่งเข้ามา
นะนะนะใครก็ไม่ทราบแต่ว่าหลักๆก็ตรงนี้แหละหลักๆมันก็อยู่ตรงนี้แหละใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
สุดท้ายรู้จักเขาสักนิดหนึ่ง
อืม
รู้ทันเขาสักหน่อยหนึ่ง
รู้ทันอเมริกา เราจะได้รู้เขารู้เรา
แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
อืม
ผมคิดถึงใครคนหนึ่ง
คิดถึงใครอยู่คะ
เป็นแหล่งข่าวที่น่ารักมาก
อืม
เราเคยสัมภาษณ์เป็นหนึ่งนิด
ค่ะ
ในคดีสำคัญสำคัญในเหตุการณ์สำคัญสำคัญ
อืม
<laughs> เออเอางี้ไหมเอางี้ไหมทีมงานช่วยต่อสายไปที่คุณประวุฒิหน่อยสิ
พลตำรวจเอกประวุฒิถาวรศิริที่ปรึกษาสบสิบใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ปล่อยสายต่อปล่อยเสียงต่อสายขึ้นมาเลยเราอยากจะเช็คปล่อยเสียงต่อสายเข้ามาเลยนะฮะ
จะเช็คว่ากลับมาหรือยังใช่ไหม อืม
สายหมายเลขเท่าไหร่เดี๋ยวเช็คดูนะฮะ
อ่า
นะฮะคิดถึงคิดถึง
อืม
คิดถึงนะจ๊ะ
ก็หลายคนก็จับตาดูนะคะ วันนี้วันที่สองพฤศจิกายนแล้ว ถ้าตามใบลาพักร้อนเนี่ย วันนี้จะต้องกลับมาทำงาน
คือคือคือพักร้อนไปต่างประเทศวันที่ยี่สิบห้าตุลาจนกระทั่งถึงหนึ่งพฤศจิกา
ใช่ค่ะ
วันที่สองจะจะจะต้องเข้าทำงาน
อ่า
นี่คือเสียงมือถือของประวุฒิถาวรศิรินะฮะ
แล้วเปิดเครื่องแล้วสิกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วใช่ไหมฮะจบอืม
ติดไหมมีคนรับไหม ไม่มีคนรับสายนะคะแต่เสียง
อ่าไม่มีคนรับ นะฮะ เอากันอย่างนี้ครับ
เปิดเครื่องแล้ว
เอากันนี้ครับ
ต่อ
ต่อไปอีกที confirm ว่ากลับถึงประเทศไทยเปิดมือถือแล้วแต่ยังไม่รับ
อืม อ่ะลองเช็ค อันนี้แหละเป็นอีกหนึ่งข่าวนะคะ ที่ทุกคนรอคอยท่านประวุฒิ
อ่าโอเคโอเคพอพอพอไม่เป็นไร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 
อืม
ไม่เป็นไรอืม เป็นห่วงนะจ๊ะอืม
อืม
แต่ว่าขณะที่ผมใช้คำว่านะจ๊ะเนี่ยใครมานะจ๊ะกับผมเนี่ยผม ผมผมโดดหนีนะ
อืม
เพราะว่า เจอคนนะจ๊ะทีไรเนี่ยซวยทุกที
ค่ะ
เช่น
อืม อะไรคะ
ทำบุญนะจ๊ะ
โอ้
จำได้ไหมจำได้ไหมนึกออกไหมผมหมายถึงใคร
จำได้ อืม
ทำบุญนะจ๊ะ
อืม
ซ้ายที่ที่กลางสะดือ นะจ๊ะ <laughs> จำนะจ๊ะได้ไหม
อืมจำได้
อืม จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
เออตอนนี้ ดี เอส ไอ ก็สรุปสำนวนส่งไปที่อัยการเพื่อยื่นฟ้องเจ้าของวลี ไซ ที่กลางสะดือนะจ๊ะ ยักยอกเงินสหกรณ์
อืม
โอเค ทีนี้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  อีกคนหนึ่งเนี่ยผมกลัวกลัวนั่นใสนะจ๊ะผมก็กลัวนะฮะเพราะว่าเพื่อนผมโดนไปแล้วแหละหมดเนื้อหมดตัว หมดเนื้อหมดตัวแบบไม่รู้ตัวตอนนั้นมันคลั่ง
อืม
ถ้าพอหายคลั่งมีสติกลับมา
เป็นไงคะ
ชีวิตยากลำบากเพราะหมดทั้งเนื้อทั้งตัว
อืม ทำบุญไปหมดแล้ว
คือทำบุญทำบุญจนหมดตัว
อืม
นะส่วนอีกคนหนึ่งนะ โอ้ย จริงใจนะจ๊ะ นั่นแน่จำสโลแกนนี้ได้ไหม
คุ้นๆนะ
จริงใจนะจ๊ะ
คุ้นๆจัง
<laughs> จริงใจนะจ๊ะ
อืม
หมอหยอง
อืม
คือหมอหยองอะ หมอหยองหมอหยองเนี่ยเขาจะมีเอ่อเขาสร้างมอตโต้ประจำตัว
เป็นคำติดปาก
คือเขาสร้างมอตโต้ประจำตัวด้วยความฉลาดของเขาเขาจะสร้างกิมมิค
อืม ใช่เลย
เหมือนหมอลักษณ์ฟันธง
อ่า นั่นคือคำประจำตัว
เหมือนหมอกฤษ confirm
ใช่แล้ว ทุกคนต้องหาเอกลักษณ์ของตัวเองให้ทุกคนจดจำ อ๋อของหมอหยองก็จริงใจ
เหมือนลีจิตสัมผัส
อืม
ส่วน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 หมอหยองนะจริงใจนะจ๊ะ
อืม จะพูดหรือจะโพสต์ข้อความก็จะต่อท้ายด้วยคำนี้ใช่ไหม
จริงใจนะจ๊ะ
อืม
<laughs> กลัวกลัวไอ้ใครนะจ๊ะนะจ๊ะเนี่ยอืมอ้าวอ้าว ย้ำอีกครั้งสิบโมงเช้าใช่ไหมครับ
สิบโมงเช้าวันนี้นะคะ
ผบตรน่าจะตั้งโต๊ะแถลง
จะมีการแถลงข่าวทุกคนก็รอดูว่าจะมีเรื่องของท่านประวุฒิด้วยหรือเปล่าว่าจะลาออกไม่ลาออกอะไรยังไงนะคะ คงจะมีความชัดเจน
คำถามสำคัญที่สุดนะ
ค่ะ
ก็เห็นจะเป็นเรื่องของ เออถ้างั้นผมเราจะปิดท้ายเบรกนี้ด้วยด้วยเพจเดิมอีกสามคำถามคาใจ
ค่ะ
นะครับอีกสามคำถามคาใจคดีหนึ่งหนึ่งสองภาคสองเราจะปิดท้ายเบรกด้วยเพจนี้นะครับนะครับ
มาฝากกันไว้นะคะเดี๋ยวจะได้ติดตามข่าวนี้ อืม
อีกสามคำถามคาใจหนึ่งหนึ่งสองภาคสองประกอบด้วย
ค่ะ วันนี้ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พลตำรวจเอกประวุฒิจะปรากฏตัวหรือไม่ จะลาออกหรือไม่ มีสองคำถาม
สอง
บิ๊กตำรวจคนไหนที่จะถูกสอบเรื่องใช้เส้นรับเด็กของเอียดเข้าเป็นตำรวจ
คุณต้องใช้คำว่าเด็กๆของเอียด
อ๋อเด็กๆอ๋อมีมากกว่าหนึ่งคน
ถ้าคุณใช้คำว่า ถ้าคุณใช้คำว่าเด็กของเอียดเนี่ย
แสดงมีคนเดียว
ก็ความหมายหนึ่งแต่ถ้าคุณใช้คำว่าเด็กๆของเอียดก็อีกความหมายหนึ่ง
อ๋อ อืม หมายถึงหลายคนเหรอ
ไม่ใช่
อืม
เด็กพิเศษ
อ๋อ เด็กๆมีมีความหมายพิเศษ
สองต่อสอง ถูกต้อง
ค่ะ
คำถามที่สาม
ที่สาม พันเอกที่จะถูกสอบเป็นคิวต่อไปคือใคร
โอเคสิบโมงเช้าคงรู้
อืมพักกันก่อนค่ะ
นะ